สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ใช่ แฟนๆรอคอยกันมานานวันนี้ก็เป็นแบบจุดเริ่มต้นอีก step หนึ่งที่ดีค่ะ
เสร็จแล้วเราก็ได้น้องใหม่
ใช่ วันนี้ก็ถือว่าแทบจะ full team ละอะมาเห็นหน้าค่าตาน้องๆทุกคน
อ่ะพี่ไดเป็นยังไงบ้าง กับบทบาทในวันนี้
ครับสำหรับไบรท์ที่มาเป็นบทบาทใหม่นะครับผู้กำกับซีรีส์โปรเจกต์เรียกแด๊ดสิธารก็จริงๆก็บอกว่าตื่นเต้นมากๆ เพราะว่า เอ่อด้วยความไบรท์อยู่ในสายงานวงการซีรีส์วายมา ก็หลายปีเนาะซึ่งอันนี้ถือเป็นอีก step ที่เราจะต้องมารับหน้าที่เป็นคนดูแลทีมภาพรวมของโปรเจกต์ซีรีส์ให้ให้มันเป็นในทิศทางที่เราอยากได้และแฟนๆอยากดูอืม ก็ตื่นเต้นครับ
อ่ะงั้นให้น้องๆแต่ละคนเนาะมาแนะนำหน่อยว่าแต่ละคนรับบทเป็นอะไร
อ่า
อ่าโอเคงั้นเดี๋ยวเริ่มที่น้องกันเลยแล้วกัน สวัสดีครับผมชื่อแสงเหนือนะครับรับบทเป็นสายธารในเรื่องเรียกแด๊ดสิธารครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมฟลุ๊คภูสิทธิ์นะครับ ในเรื่องรับบทเป็นศิลาครับ ครับ
สวัสดีครับ ผม ซีซ่าภูดิตครับ รับบทเป็นเรื่อง
รับบทเป็นใคร
รับบทในเรื่องเป็นหมอกครับผม
ครับผม
สวัสดีครับ ผมดีเฟยชานครับ ในเรื่องผมรับบทเป็นแสงล่าครับ
สวัสดีค่ะ นานาค่ะนานาคำยารับบทเป็นเกล สวัสดีค่ะ เมย์เมฆการค่ะ รับบทเป็นแพร
เออมาส่งมาข้างหลังครับ
สวัสดีครับ แก๊ปจักรินครับ รับบทเป็น
ตอนนี้ผมโตมาแล้ว
เออนี่นี่
สวัสดีครับแบมเศรษฐนันท์รับบทเป็นจักริดครับ
และอีกท่านหนึ่งล่ะครับ
สวัสดีครับ
โฮซอก
ผมชื่อโฮซอกยินดีที่ได้รู้จักครับ
ครับ
อุ้ยอันนี้เรามีอินเตอร์หนึ่ง
ใช่ค่ะมาจากเกาหลีเลย
อันนี้จะสร้างสีสันยังไงคะ
จะมีบทตัวบทละครหนึ่งที่เป็นเกาหลีค่ะ เราก็ได้คุณโฮซอกมาร่วมแจมด้วยในเรื่องนี้ที่เขาเขาเคยเล่น King the Land มาก่อนด้วยค่ะ ก็เลยแบบได้รับเกียรติมาในเรื่องนี้ด้วย
ด้านนี้เราได้มีการเวิร์กช็อปกันไปแล้ว
มีการเวิร์กช็อปมาแล้วครับ มีน้องๆทั้งทั้งสามคู่ของเราได้มีเข้าเข้าบทเข้าซีนแล้วก็ลอง เล่นคู่กันแล้วก็เป็นยังไงถามน้องๆเด็กนักแสดงดีกว่าว่าเข้าคู่กันแล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็ ถ้าสำหรับเหนือนะเหนือเข้ากับพี่บุ๊กมาบ่อยแล้วก็รู้สึกว่าชินรู้สึกสบายมากขึ้นครับผมแล้วก็ หวังว่าเราจะมี moment มีแบบว่าเคมีใหม่ๆ สร้างให้ทุกคนเห็น แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะกันนะครับผม
สำหรับนานาเมย์นะคะ เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่เราเจอกันแล้วก็ตอนแรกคิดว่าจะปรับตัวยากแต่ความจริงแล้วไม่ยากเลยเหมือนเรามีอะไรหลายๆอย่างเหมือนกัน แล้วก็จูนกันง่ายค่ะแล้วก็เลยคิดว่า น่าจะเป็นเคมีที่ทุกคนตามหาเหมือนกัน
ครับผมพูดได้
ตามหาเอง
แต่หายว่าคู่ของเรา
โอเคผมนะครับ ก็ผมกับดีเฟยนะครับ ก็ เข้ากันได้อย่างดีครับ เพราะแบบน้องชอบกีฬาผมก็
เลย
ชอบกีฬาเหมือนกัน แล้วก็แบบเวลาคุยเรื่องเรื่องเดียวกัน อะไรอย่างเงี้ยครับ เล่นกีฬาใช่เข้าใจกันมากขึ้นครับผม
อันนี้เราจะพร้อมเปิดกล้องเมื่อไหร่พอ spoil ได้ไหมล่ะ
ภายใน ไม่กี่อึดใจนี้แน่นอนค่ะแต่ภายในปีนี้
ระบุระบุวันได้ไหมว่าวันเออระบุเดือนก็ได้เอาเดือน
ไม่ไม่พอ
อ่ะเดือนเดือน
คร่าวๆ
อ่ะเดือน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 หน้าล่ะค่ะ
เดือนเดือนเดือน เดือนหน้า
เออวันเราอะ
ใช่ค่ะ
แล้วเราแบบมีแผนว่าจะออกอากาศประมาณช่วงไตรมาสแรกของปีหน้าได้เลย
จีขึ้นเรื่อย
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วมีอะไรอยากจะ spoil อีกไหมที่สามารถ spoil ได้
อุ้ย เรื่องนี้ก็จะแบบมีทั้งแบบ scenery ทั้งต่างจังหวัดแล้วก็ในกรุงเทพด้วยอะค่ะก็อยากจะแบบพาเหมือนพาทุกคนไปเที่ยวด้วยแล้วกันเนาะทั้งภาคเหนือแล้วก็หลายๆที่ที่ในกรุงเทพด้วยค่ะ
อยากให้ spoil ไร่ของพ่อเลี้ยงหน่อย
โอ้ย
ๆอ่ะงั้นถ้างั้นต้องให้พ่อเลี้ยง spoil ดีกว่าว่าไร่ว่าไร่ของเขา
เออ
ว่าแรกของเขาเป็นยังไงบ้าง
มีอะไรดีเออ
พูดพูดเท่าที่พูดได้พอ
เออ
ไร่คุณมีอะไรดีคะ
รอผมรอพูดมาเลย
มีมีพนักงาน
อะไรนะ
พนักงานดีทุกคน
คือเหมือนทีแรกเหมือนไร่เราก็จะเป็นไร่ที่ค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์แล้วกันแต่ว่ามันเหมือนธรรมดาธรรมดาวันหนึ่งพอเจอสายธารเข้ามาในไร่เลยรู้สึกทำให้ไร่อะมีความพิเศษมากขึ้น
โอ
ใช่แต่ว่าสถานที่จะวิวสวยแค่ไหนแล้วก็โลที่ไหนเดี๋ยวต้องติดตามอีกทีนึงนะครับ
้
เราเจ้าของไร่ดีหรือเปล่า
เจ้าของไร่อันนี้ถามน้องเนาะ
ดีนะ
ก็ดีก็ดีตามเนื้อผ้า
เออยัง
เราไม่เอาขายเขาเลยเหรอเราจะขายเขาอย่างเดียว
ไม่เดี๋ยวรอขายในอนาคตดีกว่าเดี๋ยวพี่ๆไม่มาสัมภาษณ์ผม
อ๋อ
อ่างั้นงั้นสุดท้ายคุณคิมฝากหน่อยแฟนๆให้เป็นกำลังใจให้กับซีรีส์หน่อย
ค่ะก็ฝากแฟนๆทุกคนนะคะที่รอคอยด้วยเนาะแล้วก็ที่อนาคตที่เราจะแบบลงมาเล่นในบ่อนี้แล้วเราก็อยากฝากทุกคนฝากน้องๆฝากซีรีส์เรื่องนี้ให้ทุกคนฝากติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนค่ะปีหน้าได้ดูกันแน่นอนค่ะ
เย่
อ่าแต่เดี๋ยวฟังหน่อยติดตามช่องทางข่าวสารยังไง
ครับ
อ่าช่องทางข่าวสารแล้วก็การติดตามนะครับผมทุกช่องทางเลยครับ ทุกแพลตฟอร์มแอปพลิเคชันนะครับ Your Dear Daddy the Series ครับผมเรียกแดสิธารได้ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครั
ขอบคุณนะคะ
บ
ค่ะ